ครับสวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขยายความเรื่องพลังของการทวีคูณนะครับ ก็สร้างตารางข้อมูลขึ้นมาสวมรอยในแผนการตลาดเดิมนะครับ ที่ เรามีลูกทีม 3 คนมีหลานมีเหลน 15 ชั้นลึกเนี่ยนะครับ ก็คือว่าถ้าหากว่าที่บริษัทเขาก็สมมติแบบนี้แหละครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีลูกทีม 3 คนนะครับ หลานทีมก็จะเป็น 9 คน เพราะว่าทุกคนทำแบบเดียวกันนะครับ3คูณ3เป็น9นะครับ9คูณ3ก็เป็น27ก็คือเหลนนะครับ3คูณ21เป็น81ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าพลังของการทวีคูณเนี่ยพอครบ15ชั้นลึกแล้วมันก็จะเยอะนะครับ ก็ลองดูตัวเลขไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสมมติเปอร์เซ็นต์ทีหลังเอาว่าทำได้จริงหรือไม่ได้จริงยังไง ต่อไปเป็นจำนวนล็อตนะครับ แต่ละคนทำแบบเดียวกันคนละ3ล็อต3คูณ3ก็เป็น9 3 9 27นะครับ27 3 81อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็พลังการทวีคูณก็จะเยอะนะครับ นี่คือยอดในเดือนเดียว ต่อไปเป็นรายรับเป็นดอลลาร์นะครับอันนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าใช้ตารางการจ่ายแบบนี้นะครับ ชั้นลูกเราได้3ดอลต่อล็อต3คูณ9เป็น27นะครับ ชั้นหลานเราได้ลดลงมาเหลือ2ดอลต่อล็อต2คูณ27เป็น54นะครับ ชั้นเหลนเหลือ1ดอลต่อล็อต1คูณ81ก็เป็น81นะครับ 0.5คูณ2 4 3เป็น121จะเห็นว่า ดอลต่อล็อตมันลดลงนะครับแต่ว่ายอดมันก็ยังเพิ่มขึ้นเพราะพลังของการทวีคูณมัน สร้างจำนวนคนจำนวนล็อตเอาไว้ให้เราเยอะนะครับ ผลรวมจะเป็นนี่ครับรายรับรวม ใน1เดือน 6,470,000 ดอลนะครับคิดเป็นเอา30 บาทคูณเล่นๆเป็นเงินบาทก็180 ล้าน 190 ล้าน จะเห็นว่า <coughs> มันเยอะหลายคนก็บอกว่าเวอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่นี่คือคณิตศาสตร์นะครับถ้าทุกคนทำได้แบบนี้นะครับเช่น อย่างที่เขาบอกนะครับเรามีลูกแค่3คนพอสอนลูกยังไงให้มีหลานคนละ3คนละ3คนละ3ไปเรื่อยๆเนี่ยครับพลังการทวีคูณเป็นอย่างนี้นะครับ หลายคนถ้าเกิดทุกคนทำได้แบบนี้15ชั้นลึกจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับรายรับ เดือนละ180 ล้าน190 ล้านเหยียบ200 ล้าน <laughs> บาทแต่ว่าหลายคนบอกว่า180 ล้าน มันเวอร์ไป ก็มันถ้ามันเวอร์ไปความเป็นจริงก็คงทำไม่ได้ตามนี้ ทำได้สัก 10% นะครับก็เหลือ18 ล้านมันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ใช้ไม่ไหว <laughs> แล้วถ้าเกิดว่ามันยังเยอะไปอีก ให้ทำได้ 1% ของงานนี้นะครับ 1% นะครับมันก็ยังเหลือ1.8 ล้านเห็นไหมครับมันก็ยังเยอะอยู่ดีเพราะนั้นนี่คือพลังการทวีคูณนี่คือข้อดีของแผนการตลาดของระบบเครือข่ายก็คือว่า เราสามารถช่วยลูกทีม ให้สร้างหลานคนละ3ทำเดือนละ3ล็อตกัน ปั่นล็อตโดยง่าย ทุกคนช่วยกันเราช่วยลูกลูกช่วยหลานเราช่วยหลานลูกช่วยหลานหลานช่วยเหลนเรา ลูกช่วยเหลนอะไรเงี้ยนะครับมันช่วยกันได้หมดเลยเพราะฉะนั้น ในระยะยาวทุกคนก็จะปั่นล็อตโดยใช้แดชบอร์ดเขาช่วยด้วยมันก็จะง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ คือ ข้อดีก็คืออย่างนี้ครับเราก็ได้ลูกก็ได้หลานก็ได้แล้วทุกคนได้ด้วยกันหมดมันเป็น win-win นะครับ โอเคครับไม่อยากให้คลิปยาวมากก็จบแค่นี้ก่อนครับ